ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เกี่ยวกับ วิธีที่จะเริ่ม ลงทุนในหุ้นนะฮะ ซึ่งส่วนตัวผมเองก็เริ่มมาตั้งแต่ศูนย์นะฮะ ก็เริ่มมาจากการคัดหุ้นพื้นฐานก่อนนะฮะ ก็วันนี้ก็อยากจะอยากมาแชร์ประสบการณ์นะฮะ เกี่ยวกับการเริ่มต้นที่จะเลือกหุ้นพื้นฐานนะฮะ โดยมุมมองส่วนตัวแล้วนะก็จะมองว่าเอ่อสุดท้ายเนี่ย เงินเฟ้อเนี่ยก็จะยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของที่แพงขึ้น และ สุดท้ายเนี่ยเม็ดเงิน ของคนส่วนใหญ่นะก็อาจจะมาจบกันที่ในตลาดหุ้นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราเนี่ย เริ่มลงทุนศึกษาตอนนี้นะฮะ เลือกหุ้นที่มีโอกาสเติบโตได้ในอนาคตเนี่ย ก็คิดว่า เอ่อ เวลท์ของเราเนี่ยก็จะสะสมโตไปกับหุ้นนั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการได้เงินปันผลระหว่างปี หรือว่า เอ่อกำไรส่วนต่างของราคาหุ้นตั้งแต่ตอนที่เราซื้อนะฮะ ซึ่งเริ่มต้นพื้นฐานเลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางจิตตะมากๆนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็น playlist ที่ ใครที่อยากเริ่มต้นนะ ก็เดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ในตัว รายละเอียดของคลิปนะฮะ ซึ่งผมก็เริ่มมาจาก ตัว playlist นี้เลยฮะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเล่าเกี่ยวกับ พวกงบ เอ่อ เรียกว่าไง งบการเงินของหุ้นควรดูตัวไหนบ้างฮะ แล้วก็จริงๆจิตตะเองก็มีเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเนี่ยฟิลเตอร์หุ้นได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผม ได้ใช้พอร์ตจำลองของทางจิตตะนะในการเริ่มฝึกฝึกจัดหุ้นแรกๆนะฮะ โดยที่ พอ ผมเนี่ยเริ่มเข้าใจตัวเลขงบการเงินต่างๆนะ แล้วก็พอเข้าใจพวกเกี่ยวกับ พี อี หรือว่า พี บี วี นะฮะ ก็ สุดท้ายแล้วคิดว่าการที่เราได้ลงมือปฏิบัติเลยเนี่ย ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ การลงทุนเป็นการลงทุนระยะยาวนะ สมมุติถ้าเราเริ่มฝึกจัดพอร์ตวันนี้นะ กว่าเราจะรู้ว่า เอ่อ วิธีคิดของเราเนี่ยถูกหรือผิดเนี่ย ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะ โดยเป้าหมาย ของผมเนี่ยก็จะตั้งผลตอบแทนคาดหวังอยู่ที่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ ซึ่งจริงๆ เอ่อ ส่วนตัวจากที่ลองจัดมานะ จริงๆ ถ้าเกิดจัดหุ้นดีๆเนี่ย ปีหนึ่ง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะ แต่ว่าอันนี้ก็คืออาจจะต้อง เริ่มมีประสบการณ์นิดนึงในเชิงที่ว่าตอนนี้เราควร เลือกลงทุนในหุ้นประเทศอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าอเมริกานะ หรือว่าตอนนี้สินทรัพย์ส่วนใหญ่ ราคาลงหรือว่าขึ้นอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ถ้าเกิด เราสามารถมองมาโครได้ แล้วก็รู้ว่าเม็ดเงินจะไหลเข้าไปในตลาดไหนนะ อันนี้ก็จะมาช่วย เพิ่มผลตอบแทนของเราได้นะ โดยเงื่อนไขง่ายมากนะในการเริ่มฝึกจัดพอร์ตเนี่ยก็อาจจะตั้งโจทย์ไปเลยนะว่าเราเนี่ย จะเริ่มฝึกจัดพอร์ตวันละหนึ่งพอร์ตนะฮะ ซึ่งก็จะเห็นว่าจริงๆช่วงแรกๆที่ผมจัดนะผมก็จะมีเอ่อใส่ ใส่ตัวเลขไว้นะฮะแล้วก็บอกว่าอันนี้จะเป็นแบบหุ้นทั่วโลก แล้วก็เป็น dividend นะฮะแล้วก็ cash cow แล้วก็เป็นตัว growth strategy นะว่าจะได้ผลตอบแทนอยู่เท่าไหร่หรือว่าแบ่งตามพวกเอ่ออุตสาหกรรมไหมเป็นสุขภาพกับประกัน หรือว่าอันนี้ก็จะเป็น dividend กับพวกที่ชอบซื้อหุ้นคืนเนี่ยเราก็ฝึกจัดไปเรื่อยๆนะ ซึ่งหลักการจัดพอร์ตของผมอะฮะก็ ง่ายๆเลยฮะคือเรา เราจะเลือก หุ้นตามเงื่อนไขที่เรามาแล้วก็กระจายความเสี่ยงไปให้ทุกตัวเท่ากันนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ simple มากๆนะฮะ เอ่อสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำนะก็คือการ การตั้งชื่อของตัว ตัวพอร์ต demo ของเรานะเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดมันผ่านไป ในระยะยาวแล้วเนี่ยแล้วเรากลับมาดูอีกทีเนี่ยการที่เราตั้งชื่อให้มันเป็นระเบียบอะตอนที่เราจะเอาไปสรุปข้อมูลเนี่ยก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งแต่ก่อนอย่างเมื่อกี้นะที่เล่าให้ฟังนิดนึงนะก็คือตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็คือ จะมีการ ระบุตัวเลขพอร์ต ด้านหน้านะที่ที่จัดไปนะอย่างอันนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะเพราะว่าโจทย์ของผมตอนแรกก็คือจัดให้ได้ร้อยพอร์ตนะฮะซึ่งพอหลังจาก ร้อยกว่าๆเนี่ยผมก็เลิกจดตัวเลขของพอร์ตแล้วนะฮะ ซึ่งฟอร์มที่ผมแนะนำจริงๆตอนนี้ผมก็ใช้ฟอร์มฟอร์มด้านล่างเป็นหลักนะก็คือเหมือน เรา เราใช้เงื่อนไขอะไรในการคัดพอร์ตนะฮะแล้วก็ตัววงเล็บต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นจำนวนหุ้นในพอร์ตนะแล้วก็จะเป็นตัววันที่จัดพอร์ตนะซึ่งจริงๆผมว่าแค่แค่นี้เราก็จะสามารถ เอ่อ เอาไป สรุปผลได้ง่ายนะในระยะยาวนะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะก็คือสมมุติถ้าเกิดเราจัด จัดมา ได้สักพักหนึ่งแหละสมมติผ่านไปสักปีหรือสองปีอย่างเงี้ยฮะ เราก็จะมาทำสรุปทุกข้อมูลนะใส่ Excel นะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่า สุดท้ายแล้วฮะกลยุทธ์ของเราตัวไหนเนี่ย เอ่อสามารถทำกำไรได้จริงในระยะยาวนะเพราะว่าจะเห็นว่าจริงๆแล้วเวลาเราจัดพอร์ตเนี่ย สมมุติถ้าเราฝึกไปวันละหนึ่งพอร์ตนะใช้เวลาสามเดือน พอร์ตแต่ละพอร์ตอะมี มีการเริ่มต้นการลงทุนที่ไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้น เราควรจะเปรียบเทียบเป็น ผลตอบแทนต่อปีที่พอร์ตนั้นๆทำได้นะก็จะช่วยให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอร์ตตัวไหนที่สามารถทำกำไรได้ในระยะยาวนะ ขอย้อนกลับดูอ่าอันนี้จะเห็นว่า อย่างเงี้ยฮะคือพอเราจัดมานานๆนะฮะ ผลตอบแทนมันก็จะมากน้อยต่างกันนะซึ่งจริงๆไอ้ไอ้พวกเนี่ยข้างบนเนี่ย คือเพราะว่ามันจัดมานานแล้วอันนี้ก็จะเห็นว่าผลตอบแทนอยู่ที่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนไอ้ด้านด้านล่างๆเนี่ยจริงๆก็เพิ่งจัดนะเพิ่งจัดปีนี้เลย คือพอเราฝึกจัดไปเรื่อยๆอะครับส่วนตัวผมเองถ้าเราเรายังอยากที่จะ พัฒนา ในด้านนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ย จัดไปถึงจุดหนึ่ง พอเรามีไอเดียใหม่ๆมาเนี่ยเราก็จะ มาลองจัด จัดดูอยู่ดี ไม่ว่าตอนนั้นมันจะถึงร้อยพอร์ตหรือว่ายังไม่ถึงก็ตามนะ สุดท้ายแล้วเรื่องเรื่องการจัดพอร์ตส่วนตัวผมมองว่าการที่เราได้ฝึกบ่อยๆอะ มันก็ทำให้ skill ในการคัดหุ้นเราอะดีขึ้นด้วย อันนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะว่าเอาข้อมูลไปสรุปถามว่าสรุปแล้วสรุปยังไงนะฮะ ก็ อ๋อ จริงๆ เดี๋ยวขอสักครู่นะ อืม อันนี้ขอข้ามสไลด์นิดนึงฮะก็ถามว่าเราจะสรุปยังไงฮะคือเมื่อกี้ถ้าเกิด ในสูตร Excel อะฮะก็ พอเราเอาข้อมูลทุกอย่างมาใส่ในสูตรใน Excel เสร็จใช่ไหมครับก็ ยุคนี้ก็เป็นยุคที่ AI มาจริงๆตัว ChatGPT ก็แนะนำให้ลองใช้ดูนะอย่างอันนี้ก็คือผมก็บอกไปว่าช่วยคิดสูตร Excel หาค่าของ cagr ให้หน่อยสำหรับใครที่ไม่รู้นะค่านี้จริงๆก็คือการหาผลตอบแทนทบต้นนะ ซึ่งมันก็จะบอกมานะว่าสูตรเป็นสูตรนี้เราก็สามารถ copy สูตรเนี่ยไปลงใน Excel ได้เลยนะครับ อย่างหน้านี้นะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างก็คือวันที่เริ่มต้นแล้วก็ชื่อพอร์ตเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้แล้วก็วันที่ปัจจุบันถ้าเกิดเราเอาสูตร Excel เมื่อกี้มาใส่ฮะเราก็จะรู้ว่าอ่าสรุปแล้วผลตอบแทนสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทบต้นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วพอเราทำสักร้อย ร้อยพอร์ตหรือว่าจำนวนหนึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเออแล้วจริงๆ เออเงื่อนไขอะไรที่จะคัดหุ้นพื้นฐานแล้ว เป็นอย่างที่เราต้องการนะหมายถึงว่าผลตอบแทนเราต้องการเนี่ยต้องประมาณไหนนะ เอ่อ อันนี้ผมก็อยากแชร์ ตัวส่วนตัวผมที่ผมได้ทดลองมาแล้วกันนะ คือถ้าเกิดใครที่ลองเข้าไปเล่นตัวจิตตะเนี่ย จะเห็นว่าจริงๆเขาก็จะมีตัว เหมือนเป็นฟอร์มพื้นฐานนะฮะ ที่ ที่เขาใส่มาให้ว่าแบบโอเค หุ้นที่เป็นพวก cash cow เนี่ย เป็นหุ้นกลุ่มประมาณไหน share buyback ก็คือหุ้นตัวหน้าตาประมาณไหนนะ ซึ่งโดยข้อสรุปของผมเองเนี่ย ผมได้ว่า ผมได้มาว่าถ้าเกิดผมเลือกซื้อหุ้นที่เป็น share buyback โดยที่ค่า พี อี ต่ำกว่า แปด เนี่ย ผลตอบแทนจะค่อนข้างดีนะ ซึ่งวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมคัดหุ้นมาตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือว่าหุ้นอเมริกาเนี่ย ก็ยังสามารถทำกำไรได้อยู่นะ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมเนี่ย ก็จะมีการ rebalance พอร์ตทุกปีนะ หมายถึงว่าเราคัดหุ้นตอนต้นปี แล้วก็ ระหว่างปีอาจจะมีการ dca หุ้นตัวเดิมนะ แล้วก็จนถึงปลายปีเนี่ย เราก็ขายทิ้งใหม่ ทิ้งมันทั้งหมดเลย แล้วก็มาจัดพอร์ตใหม่อย่างเงี้ย เราก็จะมีเกี่ยวกับพวกการดูสภาพตลาดมาเกี่ยวด้วย เช่น ช่วงนี้ควรลงทุนหุ้นไทยหรือว่าหุ้นอเมริกาอะไรเงี้ย เพราะว่าในช่วงที่สภาพ ตลาดไม่ค่อยดี หุ้นส่วนใหญ่ก็จะลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนที่ตลาดลงเนี่ย การที่เราเลือกถือเงินสดไว้เนี่ย ก็อาจจะดีกว่า หรือว่าเราไปหา เอ่อ สิน สินทรัพย์ทดแทนอื่นๆ เช่นทองคำไหม หรือว่า เอ่อ พันธบัตรรัฐบาล หรือว่าพวกกองทุน อี ที เอฟ อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ผมก็อยากจะแชร์ เอ่อ ตัวพอร์ตที่ผมมี ได้จดไว้นะ เผื่อไว้เป็นไอเดียในการที่จะไปฝึกจัดฮะ ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ แตกต่างกันไปนะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น ที่พูดไปก่อนหน้านี้ ก็คือจะมีตั้งแต่แบบหุ้นทั่วโลกเลย Dividend Growth Strategy นะฮะ แล้วก็อย่างเช่นอันนี้ถ้าเป็นแค่หุ้นไทยก็จะมีระบุไว้นะฮะ จริงๆชื่อเนี่ยใส่ ตัวประเทศไว้ด้วยก็ดีฮะ เพราะว่าถ้าเกิดผ่านไปนานๆเราก็จะได้รู้ว่าเราสรุปเนี่ย เอ่อ ประเทศ แต่ละประเทศที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ช่วง ช่วงเวลาที่ผ่านมาประเทศไหน performance ดีที่สุดนะ อันนี้ก็จะมีอย่างเช่นแบบ พี บี วี ต่ำกว่า หนึ่ง พี อี ต่ำกว่า แปด แล้วก็ อาร์ โอ เอ มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงบ้าง หรือว่าถ้าอย่างหน้านี้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็น ลงทุนในหุ้นที่ เป็นกลุ่มของ จ่ายปันผลนะฮะ โดยที่มีจิตตะสกอร์เนี่ยมากกว่า เจ็ด แล้วก็ underline อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับใครที่งงตัวจิตตะสกอร์กับ underline ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เดี๋ยวลองดูตัว playlist ที่ผม จะแปะไว้ใต้ description อีกทีนึงนะ ก็จะค่อนข้างมีประโยชน์มากในกรณีที่อยากจะเลือกหุ้น อืม ส่วนหน้านี้ก็จะมี เอ่อ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นไทยนะฮะ แล้วก็จริงๆอันนี้ผมมี เหมือนติดตามคุณ กวีนะฮะ แล้วก็เหมือนเขาลองบอกมาแล้วเราก็ลองจัดตามดูนะฮะ ก็สำหรับใครที่เริ่มศึกษาแรกๆบางทีเราก็อาจจะติดตามอิน อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าพี่ๆที่ให้ความรู้ ใน เอ่อโซเชียลมีเดียต่างๆ จริงๆเราก็อาจจะลองเอาหุ้นที่เขาให้มาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสำนัก สำนักข่าวหรือว่าพวก เอ่อ เกี่ยวกับพวกการลงทุนเนี่ยครับ จริงๆถ้าเราไม่มีไอเดียแล้วเราอยากรู้ว่าแบบ สิ่งที่เขาพูดมาณตอนเนี้ยในอนาคตมันถูกไหมเนี่ยก็อาจจะได้เช่นกันนะ อย่างหน้านี้ก็ อ่า ก็จะเป็นหุ้นอเมริกา Dividend Growth บวก Cash Cow นะ อันนี้ก็ ตั้งแต่ลงทุนมาทั้งหมดก็ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่า เนี่ยอย่างที่บอกครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ตัวจำนวนปีไว้นะ คือถ้าอยากรู้ว่า ลงทุนตั้งแต่ปีไหนเนี่ยก็ต้องเข้าไปดูนะ ซึ่งคอนเซปต์อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะ ก็คือการเลือกหุ้นแล้วก็ถือมันไว้นะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยแต่ละพอร์ตของผมเนี่ย ผมตั้งสมมติฐานว่าสมมติถ้าเกิดผมมีเงินหกล้านบาทเนี่ย แล้วผมจะกระจายการลงทุน ซึ่งจริงๆเลขหกล้านบาทเนี่ยก็เป็นเหมือนแผนเกษียณแล้วกันนะว่า ตอนก่อนเกษียณเนี่ยก็ควรจะมีเงินเก็บสักหกล้านเนี่ยถามว่าทำไมถึงต้องเป็นหกล้านคือ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะแต่ถ้าได้ศึกษาเกี่ยวกับพวกการ จัดการเงินส่วนบุคคลนะฮะก็ สมมติถ้าเรามีเงินต้นแล้วเราก็เอาไปฝากประจำหรือว่าลงทุนไว้เนี่ยได้ผลตอบแทนเท่านี้ เราจะมีเงินใช้ต่อเดือนเท่าไหร่ซึ่งเงิน ก้อนนี้ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ก็แนะนำให้ใช้เป็น เงิน จำนวนเท่ากันนะ เพราะว่าเวลาเรามาสรุปสุดท้ายจริงๆอ่ะ ก็เออ จริงๆอาจจะไม่ต้องเท่ากันก็ได้แต่ผมว่าจัดไว้เท่ากันก็ดูมีระเบียบดีนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัว ก็แนะนำให้ชื่อจริงๆก็อาจจะเอาให้เราเข้าใจง่ายๆก็ได้ฮะ นี่ก็เป็นหุ้นปันผลที่ตลาดแนะนำนะ หรือว่าอันนี้ก็ เอาไว้อ่านเองโคตรกระจายความเสี่ยงอะลงสามสิบห้าตัว จริงๆถ้าเกิดลองจัด จัดหลายๆพอร์ตนะก็ สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าการที่ใส่หุ้นเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้แปลว่า ตัว performance ของเราจะดีขึ้นนะอาจจะน้อยลงด้วยซ้ำนะซึ่งถ้าเกิดใครศึกษาเข้าไปลึกๆแล้วจริงๆมันก็จะมี เกี่ยวกับ เอ่อ การ การกระจายความเสี่ยง ของหุ้นตั้งแต่ สิบ ตัวถึง ยี่สิบ ตัวขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสลด ความเสี่ยง ของเรายังไงได้บ้างนะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องศึกษากันอีกเยอะเหมือนกันนะ แต่เบื้องต้นจริงๆส่วนตัวก็จะ จัดหุ้นในพอร์ตจะไม่ค่อยเกิน สิบห้า ตัว ผมว่ากำลังดี แต่ถ้า ถ้า ถ้าเยอะกว่านั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่า performance จะดีขึ้น หรือว่าท่านไหนมีไอเดียในการจัด จำนวนกี่ตัวก็สามารถแชร์ลงใต้คอมเมนต์ได้นะฮะ หรือว่าถ้าเกิดมีไอเดียในการจัด เลือกหุ้นพื้นฐานยังไงก็สามารถแชร์กันได้นะฮะ ก็ เพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ก็จะได้หาไอเดียในการจัดด้วยนะ อืม อย่างอันนี้นะก็ที่ผ่านมาหุ้นไทยก็ลงมาเยอะนะฮะ ก็ก่อนหน้านี้ก็เห็นจัดพอร์ตเขียวไว้แล้วนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตแดงนะ อย่างที่บอกก็โลกการลงทุนเราเราไม่ได้มีกำไรอย่างเดียวนะ ความเสี่ยงในการขาดทุนก็ยังมีอยู่นะ แต่เรื่องหนึ่งเลยจริงๆ อย่างเช่นจิตตะแรงนะฮะ ไม่ได้แปลว่าการที่จะซื้อ สิบ ตัวแรกแล้วจะดีที่สุดนะ จะเห็นว่าเนี่ยผมทดลองจัดเนี่ย สิบ ตัวแรก แล้วก็ช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ตัวแรก แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตัวแรกฮะ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วไอ้ช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เนี่ย กำไรเยอะกว่านะ แต่ว่าไม่ได้แปลว่า ตัว ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตัวแรกเนี่ยจะดีเสมอไปนะ ก็ขึ้นอยู่กับ สภาพตลาดตอนนั้นด้วย แล้วก็ตัวหุ้นด้วยฮะ ก็จะมีหมดเลย หรือว่าจะแบ่งหุ้นตามกลุ่มอุตสาหกรรมก็ได้นะ อืม อันนี้ก็จะเป็นหน้า ChatGPT เมื่อกี้นะ จริงๆ ถ้าไม่มีไอเดียจัดหุ้น เลยเนี่ย ผมก็แนะนำให้ลองคุยกับ ChatGPT ได้นะ ซึ่งพอดีว่าตอนนั้นที่ผมฝึกเนี่ยมันไม่มีก็เลยอาจจะต้องแบบหาไอเดีย ด้วยตัวเองไปเรื่อยๆฮะ อืม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวอย่างอะที่ผมใช้ ก็คืออย่างที่บอกนะก็จะเป็นตัว Share Buyback ซึ่งเขาก็จะมีเงื่อนไขให้อยู่แหละ แล้วก็ มาปรับ พี อี เพิ่มเติมนะ ก็คือต่ำกว่าแปด เดี๋ยวต่อมาผมอยากจะ เล่นตัวแอปให้ ดูนะแป๊บหนึ่งหาก่อน เออ อ๋อโอเค อันนี้ก็จะเป็น หน้า เว็บตัวอย่างของจิตตะนะ ก็จริงๆเขาก็มีหุ้น หลายประเทศเลยฮะ ตัวข้อมูลของเขาก็ถือว่าค่อนข้างดีมาก แล้วก็จะมีตัว default ที่เป็นมาตรฐานของเขา อย่างเช่นเนี่ย Share Buyback ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะ จะเห็นว่าจริงๆอันนี้ก็จะมีฟิลเตอร์อยู่นะของประเทศไทย คือถ้าเราอยากปรับแต่ง เองได้ฮะ คือเราก็ต้องมากด save to playlist อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น playlist ของเราแหละ เราก็สามารถใส่เงื่อนไขต่างๆได้ฮะ ซึ่งอันนี้อาจจะ ต้องลองเข้ามาเล่นกันดูนะ เช่นถ้าผมอยากเพิ่มจิตตะไลน์หรือว่า พี อี นะ อัปเดต ก็สามารถมาเล่นเล่นดูได้ นี่ก็จะไม่มีเลย หุ้นไทย อืม ก็จริงๆหลักๆผมเน้นลงทุนในหุ้นไทยกับหุ้นอเมริกาเป็นหลักนะ ก็ยังไม่เคยได้ซื้อหุ้น ของประเทศอื่นเท่าไหร่ อืม ก็ประมาณนี้ก็จะมีเขาก็จะมีทั้งจิตตาสกอร์และจิตตาลาย แล้วก็จำนวนหุ้น ปกติก็คือเหมือนเอา หุ้นพวกนี้ครับไป list ใส่ Excel ไว้ แล้วก็ คำนวณกลับอีกทีหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วเราจะซื้อหุ้นพวกนี้กี่ตัวนะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว demo นะ อันนี้ก็ จะเป็นอย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะ อันนี้ก็คือเพิ่งจัด ใหม่ๆเลยปีนี้ เห็นว่าหุ้นอเมริกาขึ้นมาสักพักแล้ว แล้วก็มองว่าอาจ อาจจะมีโอกาสที่จะโตในอนาคตอีกครับผมก็เลยลอง แล้วก็ล่าสุดก็มีเหมือนไปเรียนมาด้วย แล้วก็ ลองเอาเกี่ยวกับค่าเปกมาใส่เพิ่มนะก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจเลย ก็จะเห็นว่าฟอร์มผมตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ตัวเงื่อนไขที่จะใช้คัดเลือกหุ้นนั้น แล้วก็จะเป็นจำนวนหุ้นนะ แล้วก็จะเป็นวันที่ แล้วก็อย่างที่บอกครับการกระจายความเสี่ยงของผมเนี่ย ผมจะซื้อทุกตัวเท่ากันนะ ก็จะเห็น อันนี้ก็จะเป็น average ของ cost นะ ก็จะมีบอกทั้งหมดเลยว่าหุ้นแต่ละตัวเราเนี่ย ตัวสกอร์กับลายเป็นยังไงนะ หรือว่าตัวโดยรวมแล้วพอร์ตของเราเนี่ย ตัวจิตตาสกอร์กับตัวจิตตะลายเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะ ส่วนที่ผมชอบอีกส่วนหนึ่งจริงก็จะเป็นในส่วนนี้นะ คือบางทีเรา เราจัดหุ้นมาแล้วเนี่ย ด้วยด้วยงบการเงินเนี่ยบางทีมันทำให้ ส่วนใหญ่ที่ผมจัดแล้วกัน ไอ้พวก share buyback ส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มของ financial ค่อนข้างเยอะ ก็จะเห็นว่าถ้าพอร์ตนี้จริงๆเนี่ยกระจุกตัวอยู่ที่พวกกลุ่ม financial เนี่ยครึ่งหนึ่งเลย อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนจะพิจารณาว่าชอบชอบในกลุ่มนี้จริงๆไหม หรือว่าเราจะหาวิธีจัดแบบอื่นที่ทำให้ เอ่อกระจายความเสี่ยงไปทุกอุตสาหกรรมดีนะ ซึ่ง น่าจะเป็นอันนี้นะที่ผม อันล่าสุด อืม อันนี้ก็จะมีการกระจายความเสี่ยงขึ้นมาหน่อยนะ sector ก็จะกระจายกระจายกันนะ ส่วนตัวผมก็จะชอบประมาณนี้มากกว่านะ เพราะว่าการที่เราไปลงทุนใน sector ไหนเป็นพิเศษ เลยนะ ก็อาจจะมีความเสี่ยงได้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เริ่มสนใจในการลงทุนนะ ยังไงก็ถ้าเกิดมีคอมเมนต์หรือว่ามีไอเดีย สำหรับ ใครที่ มีประสบการณ์อยู่แล้วฮะ แล้วก็มีไอเดียที่ เอ่อ วิธีการเริ่มต้นแชร์ให้กับคนอื่นนะ จริงๆก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ